ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ ลายเอื้อ ลายเอื้อ หรือลายเอี้ย ลักษณะโครงสร้างของลายเอี้ย คือลายที่เป็นลายซิกแซกหรือฟันปลา มัดต่อกันเรื่อยจนจบกระบวนลาย หากมีการมัดโอบสี การเก็บสี และเพิ่มสีในลวดลาย ก็เรียกตามลักษณะ เช่น เอื้อบ่ขาดข้อง เอื้อคองดำ ตามจินตนาการของช่างมัดหมี่ มัดหมี่ เป็นวิธีการสร้างลวดลายจากการย้อมสีเส้นฝ้ายหรือไหมก่อนนำไปทอ โดยวางแผนออกแบบลายแล้วจึงมัดและย้อมทำลวดลาย ด้วยวิธีการใช้เชือกกล้วยหรือเชือกฟาง มัดเส้นด้ายบริเวณที่ไม่ต้องการย้อมสี เพื่อให้เป็นไปตามลวดลายที่ต้องการก่อนที่จะนำไปย้อมและทอ วิธีการมัดเส้นด้ายที่เรียกว่าหมี่ จึงเรียกวิธีการนี้ว่า มัดหมี่ ผ้าที่ทอขึ้นจึงเรียกว่าผ้ามัดหมี่ไปด้วย